ทีนี้พาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชกันบ้าง ถ้าพูดถึงที่นครศรีธรรมราชหลายคนจะบอกว่ามีทรัพยากรธรรมชาติ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ แต่พบว่าประชาชนแล้วก็คนในพื้นที่เนี่ยนะคะ ซึ่งมีกว่า1,500,000 คน กลับมีรายได้ค่อนข้างต่ำอยู่ในอันดับท้ายๆของภาคใต้ มีปัญหาหลายอย่างที่ประชาชนรอการแก้ไขหลังการเลือกตั้งครั้งนี้ ติดตามความหวังของประชาชนนะคะ และบรรยากาศการเลือกตั้งกับคุณสนธยาแก้วขำรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช คุณสนธยาเชิญค่ะ
ครับ
ครับปัญหาเชิงโครงสร้างของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เครือข่ายภาคประชาชนต้องการให้ภาคการเมืองเข้ามาแก้ไขเชิงประเด็นนั้นมีหลายประเด็นด้วยกันทั้งปัญหายาเสพติดปัญหาการศึกษาปัญหาความยากจนรวมถึงปัญหาการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งสิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนครับ สภาพป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองกรุงหยันในพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอทุ่งสงและอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งถูกกลุ่มผู้มีอิทธิพลและกลุ่มผู้มีสีร่วมกันบุกรุกแผ้วถางได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างกว่า 20 แปลงเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ทั้งนี้ผืนป่าต้นน้ำที่สูญเสียไปได้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมากส่วนในทางคดีเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแทบจะยังไม่สามารถสาวถึงต้นตอผู้กระทำผิดได้เลยทั้งที่ในการกระทำผิด ได้มีการใช้เครื่องจักรขยับขนาดใหญ่ทำลายผืนป่าเป็นเวลานาน เช่นเดียวกับสภาพภูเขาขยะของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชซึ่งมีขยะตกค้างมากกว่า 2.4 ล้านตันโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมาบ่อขยะแห่งนี้ได้ก่อมลพิษทั้งทางน้ำทางอากาศและกลิ่นเหม็นแก่ชุมชนรอบข้างอย่างรุนแรงจนกระทั่งนำไปสู่การฟ้องศาลปกครองเพื่อให้มีคำสั่งบรรเทาทุกข์แก่ชุมชนรอบข้าง ซึ่งเครือข่ายประชาสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราชระบุว่าทั้งปัญหาการทำลายป่าและปัญหาจัดการขยะนั้นเป็นปัญหาใหญ่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่กลับไม่มีพรรคการเมืองใดให้ความสำคัญที่จะบรรจุเป็นนโยบายเพื่อแก้ปัญหาเชิงพื้นที่อย่างจริงจังครับ
ส่วนใหญ่นโยบายที่ออกมาเป็นการแจก จ่าย ก็คิดว่ามันจะจบ แต่ปัญหาพื้นฐานปัญหาในเชิงการ เขาเรียกสั่งสมมายาวนานเหล่านี้ผมคิดว่าพรรคการเมืองคิดว่าพูดไปก็คงไม่ได้คะแนนเสียง ทำให้ปัญหาขยะเนี่ย มันไม่เคยได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังในเวทีในระดับประเทศ หรือ เรื่องนี้ไม่เคยถูกนำเสนอในเวทีของ ระดับรัฐบาลหรือรัฐสภาของไทย ซึ่งค่าใช้จ่ายแต่ละปีนะครับในการขนกำจัดฝังกลบแล้วก็ทำลายขยะเหล่านี้เนี่ย เป็นงบประมาณที่ผมคิดว่าสามารถเอาไปสร้างโรงเรียนได้ปีหนึ่งหลายแห่ง
หมึกปูปลาและอาหารทะเลหลากหลายชนิดทั้งอาหารทะเลสดและอาหารทะเลตากแห้งถูกนำมาวางจำหน่ายบริเวณตลาดชุมชนบ้านในทุ่งตำบลท่าศาลาอำเภอท่าศาลาบ่งชี้ความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลที่ประชาชนใช้เป็นฐานทรัพยากรในการดำรงชีวิต ซึ่งแม้ว่าจะมีสัตว์น้ำวางจำหน่ายอย่างหลากหลายแต่นายกสมาคมประมงพื้นบ้านในทุ่งกลับให้ข้อมูลว่าในรอบหลายปีที่ผ่านมาปริมาณสัตว์น้ำลดลงเป็นอย่างมากเนื่องจากยังมีการทำประมงแบบล้างผลาญมีการจับสัตว์น้ำขนาดเล็กมาบริโภคในขณะที่ภาคการเมืองให้ความใส่ใจปัญหานี้ค่อนข้างน้อยครับ
จะทำยังไงให้เครื่องมือประมงขนาดใหญ่ที่มันทำลายระบบทรัพยากรธรรมชาติอย่างรุนแรงเนี่ยลดลงเนี่ยผมคิดว่า สัตว์น้ำตัวขนาดเล็กเนี่ยมันก็ได้มีที่อยู่มันก็ได้เติบโตในข้างหน้า มันก็สามารถที่จะ ทำให้สัตว์น้ำเหล่านี้เนี่ยได้กระจายทั่วไปทั้งฝั่งอ่าวไทย นะครับดังนั้นถ้าเครื่องมือเหล่านี้มันเพิ่มขึ้นหรือว่า ถ้าไม่คิดจะลดลงเนี่ย อนาคตทะเลไทยเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีสัตว์น้ำเท่าไหร่มันก็ไม่พอแล้วก็มันก็ทรัพยากรเหล่านี้จะหมดไปในอนาคตอย่างแน่นอน
ทั้งนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชมีประชากรมากกว่า 1,500,000 คนโดยมีจำนวนสสมากที่สุดในภาคใต้ถึง 10 ที่นั่งโดยจังหวัดนครศรีธรรมราชมีทรัพยากรทางธรรมชาติทั้งผืนป่าภูเขาทุ่งนาและทะเลซึ่งอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากแต่กลับพบว่าประชาชนมีรายได้ค่อนข้างต่ำเฉลี่ยต่อหัวเพียงแค่ 100,000 บาทต่อปีอยู่ในอันดับท้ายๆของภาคใต้ ซึ่งเครือข่ายประชาสังคมย้ำว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชมีปัญหาเชิงโครงสร้างรอการแก้ไขในหลายเรื่องทั้งปัญหาความยากจนการทำลายทรัพยากรทางธรรมชาติยาเสพติดหรือแม้กระทั่งเรื่องคุณภาพการศึกษาจึงคาดหวังว่าหลังการเลือกตั้งภาคการเมืองจะลงมือแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจัง บริเวณนี้เป็นหน่วยเลือกตั้งจำนวน 3 หน่วยเลือกตั้งบริเวณโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชในจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมกันเกือบ 2,000 คนซึ่งตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นประชาชนก็ได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างคึกคักท่ามกลางความคาดหวังการแก้ปัญหาเชิงนโยบายเชิงพื้นที่เป็นอย่างมากโดยเฉพาะเรื่องปัญหาปากท้องและทรัพยากรทางธรรมชาตินี่เป็นบรรยากาศล่าสุดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ขอบคุณคุณสนธยาค่ะ
ขอบคุณ